ที่สุดของนาฬิกาสมาร์ทวอทช์หน้าจอ Big AMOLED ขนาดใหญ่แบตอึดที่สุดในท้องตลาด ฟังก์ชันหลักหมื่นในราคาเพียงแค่หลักพัน ตัวพ่อแห่งวงการสมาร์ทวอทช์โทรออกรับสายมาพร้อมโหมดสปอร์ต ออกกำลังกายแบบเต็ม max ฟังก์ชันสุขภาพก็ครบจบในที่เดียว รับประกันสินค้า สอง ปีเต็ม คุ้มค่ากับราคาที่ใครก็ให้คุณไม่ได้ Mega Watch มาพร้อมกับหน้าจอ Big AMOLED ขนาดใหญ่ สีสันสวยสดสมจริง ปรับระดับความสว่างได้ ห้า ระดับ สู้แสงแดดจัดๆได้สบาย ไม่ต้องกลัวจะมองไม่เห็น และหน้าจอยังเป็นแบบ Full Touch Screen เต็มระบบ จอขนาดใหญ่ ตอบสนองการทำงานได้ดีเยี่ยม ทัชได้ถึงหน้าจอเต็มเปี่ยมเต็มอารมณ์สำหรับใครที่กังวลว่าหน้าจอใหญ่จะทำให้แบตหมดไว บอกเลยว่าเอาอยู่สบายๆ Mega Watch จัดให้ถึง เจ็ดร้อยสามสิบ มิลลิแอมป์แบตใหญ่สะใจใช้งานจริง สิบสี่ วันโดยไม่ต้องชาร์จ โหล สวัสดีครับ
ฮัลโหลครับ มีพัสดุมาส่งครับพี่
Mega Watch ถูกออกแบบมาให้โทรได้ ไม่ว่าจะรับสายหรือโทรออกก็ทำได้ครบ ส่วนคุณภาพเสียงก็คมชัด ใช้งานง่าย เวลาวิ่งหรือขับรถ ไม่ต้องหยิบมือถือให้เสียเวลาเลย Mega Watch มีให้เลือก สอง สี สอง สไตล์ ตัวเรือนทำจากวัสดุชนิดพิเศษ แข็งแรงทนทาน ที่สำคัญน้ำหนักเบาเพียง แปดสิบเอ็ด กรัม เบากว่าทุกรุ่นในท้องตลาด สายสปอร์ตห้ามพลาด มาพร้อมโหมดออกกำลังกายมากกว่า หนึ่งร้อย โหมด จะวิ่ง วิดพื้น ตีแบด เล่นฟุตบอล ครอบคลุมทุกฟังก์ชันจริง ๆ ครับ และสำหรับสายรักสุขภาพบอกเลยว่าจัดเต็มไม่แพ้กัน เพราะเขามีฟังก์ชันสุขภาพไม่ว่าจะเป็นวัดออกซิเจนในเลือด นับแคลอรี่ นับก้าว วัดอัตราการเต้นของหัวใจ วัดคุณภาพการนอน โดยฟังก์ชันทั้งหมดนี้สามารถดูข้อมูลเจาะลึกบนมือถือได้เลย จะข้อมูลสุขภาพ ข้อมูลออกกำลังกายก็ดูได้ทุกแบบ Mega Watch ยังอัดแน่นมาด้วยฟังก์ชันเทียบเท่าสมาร์ทวอทช์ราคาหลักหมื่น แจ้งเตือนโซเชียลได้ทุกแอป ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไลน์ ไอ จี หรือข้อความก็แจ้งเตือนได้ครอบคลุม แต่ที่ว้าวสุดๆ ต้องนี่เลย ตั้งค่านาฬิกาปลุก เช็คสภาพอากาศ ดูปฏิทิน และยังสามารถใช้เครื่องคิดเลขบนนาฬิกาได้เลย มันสุดจริง ๆ ครับ Mega Watch ใส่ยังไงก็ไม่เบื่อ เพราะเขามีธีมภาพหน้าจอให้เลือกมากกว่า หนึ่งร้อย แบบ และถ้ายังไม่พอใจก็สามารถอัพรูปภาพจากมือถือของเรามาตั้งเป็นวอลเปเปอร์ได้เลย ห้ามพลาดกับสุดยอดสมาร์ทวอทช์ที่ติดท็อปความคุ้มค่าที่สุดแห่งปี รับประกันสินค้า สอง ปีเต็ม กับราคาเป็นแค่หลักพัน แต่ฟังก์ชันการทำงานยิ่งกว่าหลักหมื่น ต้องนี่เลย Mega Watch ในราคาปกติอยู่ที่ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่วันนี้เปิดตัวรับไปเลยในราคาแค่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท จำกัดสิทธิ์ สองร้อย ท่านแรกไม่พอรับเพิ่มคูปองส่วนลดมูลค่า สองร้อย บาท ไว้ใช้ในการสั่งซื้อครั้งถัดไป ช้าอดหมดแน่นอนครับ สั่งทานตอนนี้ส่งฟรี เก็บปลายทาง มีบริการ call center สองร้อย คู่สาย และรางวัลการันตีคุณภาพมากมาย สนใจคลิกที่ลิงก์ได้เลยครับ